Sie Mund und Nase. Danach helfen Sie Kindern und Mitreisenden. Die Karte mit den Sicherheitshinweisen befindet sich in Ihrer Sitztasche und enthält alle wichtigen Informationen für Ihre Sicherheit. In einem Notfall muss sämtliches Handgepäck zurückgelassen werden. Dear passengers, may we have your attention please for the following information about safety on board, indicated by exit signs. In case of an evacuation, emergency floor lighting will lead you to the exits. We will now show you how to fasten, tighten and unfasten your seatbelt. In case of loss of cabin pressure, oxygen mask will automatically drop in front of you. Take the mask out of the retainer. Pull the mask towards you. Place the mask firmly over your mouth and nose, then help children and other passengers in need.
น่าจะเป็นน้ำยา อ๋อ นี่ละครั้งแรกในชีวิตที่เห็นพี่น้อง น่าสิเป็นน้ำยาเพิ่นเอามาใส่ปีกเครื่องบิน อ่ะ ก็เห็นชัดๆมื้อนี้ล่ะ ก่อนจะบินนะนี่พี่น้อง ก่อนเครื่องจะออก อืม ว่ากันไป น่าจะเป็นน้ำยาเนาะพี่น้องเนาะ คันรู้อะผู้ใดรู้ก็บอกได้เด้อว่าน้ำหยัง ไปที่ไหนเนี่ย
ไปซูริก
ฮะ
ซูริก ซูริกซูริก
อ๋อ
บาร์เซโลนา ไปบาร์เซโลนา
บาร์เซโลนา ต้องไป เปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ไป เที่ยวกันมื้อนี้ โอ้ย มันจะกดยังไง ครับ อ๋อ มันก็ใหญ่โพด โอ้ thank you ก็ใหญ่โพด เอาได้ แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บมาก
แซ่บมากเอาละมาถึงบาร์เซโลนาแล้ว ต้องมากิน ถ้าไม่ได้กินก็คือมาไม่ถึงอ้าวแซ่บมากินไก่ไหม ไก่นะขาไก่งวงใหญ่ <laughs> คิดว่า โอ๊ยแต่ยังไม่รู้ราคาเนี่ยยังไม่ได้เช็คบิล ถ้าเช็คบิลก็จะรู้ราคา เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าราคาเท่าไหร่ และดูรสชาติด้วย
ใช่ neun
อืมขาดผงชูรส <laughs> แซ่บในรสชาติของเขาพี่น้อง มันฝรั่งอืมบักพริกหยวกอืมก็บักพริกหยวกนั่นแหละเยิ้มๆน้ำซอสเยิ้มๆอืมนะพี่น้อง เนื้อแพะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจักบาท จากยูโร เนื้อแพะข่อยก็นึกว่าเนื้อไก่งวง <laughs> ได้แล้วก็ใส่ถุงออกมานำพี่น้อง ตกลงหกสิบห้ายูโรกะสองพันสามสองพันสามสองพันสามร้อยสามสิบแปดบาทบ้านเฮาแม่งบัดนี้ กินมื้อละส่ำนี้กูสิบ่ตายคืนบ่ติ <laughs> แพงคักเดี๋ยวบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาอืมนาน
We go off.
ไปมีบันไดเลื่อนไป ไม่ต้องเดินขึ้นบันได ไปไปอือฮึอือฮึสบาย
For me, for you. Yeah, you
เดินขึ้นไปข้างบน เราก็จะมีบันไดเลื่อนทุกคน เราไม่ต้องเดิน เพราะว่าเราเดินเราจะเหนื่อย <laughs> มีบันไดเลื่อนก็ดีอย่างนึง เราได้ ไม่ได้เหนื่อย เพราะเราต้องไปหลายที่เนาะ เราสิไปเฮาสิไปหลายหม้อง ไป Let's go.
หนึ่ง
มาฮอดแล้วบัดนี้เฮาบ่ต้องย่าง มา วิ่งมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาฮอดแล้ว แล้วก็สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามอีหลี พอดีพระอาทิตย์ออกมาพอดี งาม เดี๋ยวเราสิขึ้นไปข้างบนนะพี่น้องเนาะ ไป วันนี้สิได้ย่างเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ให้ขึ้นบันได เขาบ่มีบันไดเลื่อนให้แล้วบัดนี้ ย่าง ไป สามีเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อย <laughs> เมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ นักท่องเที่ยวหลาย เพราะว่าในฝนตกนะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ขาลอย ขาลอยพี่น้อง ไปขึ้นมา ไปซึบ ไปสิขึ้นมายัง โอเคฮอดแล้ว แล้วกระโดด กระโดดโอ้ย โอ้ย มีดนตรีให้นำพี่น้อง โอ้นี่ อันนี้เพิ่นว่าเป็นโบสถ์ที่ว่าสร้างมาเป็นร้อยๆปีแล้วบ่แล้วจักเทื่อเพิ่นว่า โอ้ยเนาะรถบัส เอา บาร์เซโลนา
Oh, I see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  locker
โอ้มันหลายอย่างแต่กระดอกกระเดียคุณเนาะ แตกสวดสวด
Sì, ciao ciao.
มีทุเรียนนำพี่น้อง มีพริกแห้งขายนำพี่น้อง หอนนเตนเตน ปลากุ้งปลาหมึก ปลาหมึก หอย หอยนางรม ผักชี อุ้ยมีปลาหมึกกุ้ง ปลาหมึกกุ้ง บาร์เซโลนา น้ำบักแตงโม เจ็ดสิบบาท ได้